คลิปนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอ วิธีการ ตัดต่อวิดีโอเพื่อทำการ เรียนการสอนนะครับ เป็นคลิปสำหรับ การสอนนักเรียนนะครับ คลิปวิดีโอสาระความรู้ต่างๆนะครับ อันดับแรกครับ เราจะ มาเริ่มต้นจากการนำวิดีโอนั้นเข้ามาที่ Camtasia ก่อนนะครับ ให้ search คำว่า 4K Downloader ใน Google นะครับ จะเห็นว่าจะมีเว็บของ 4K Downloader ตรงนี้นะครับ คลิกเลือกครับ เข้ามาที่ 4K Downloader ครับ จะเป็นโปรแกรมครับสำหรับที่เราจะดาวน์โหลดเอาวิดีโอจาก YouTube นะครับ ซึ่งเป็นวิดีโอของเราเองนะครับ มาแก้ไขนะครับ คลิกเลือกครับเพื่อดาวน์โหลดครับ ด้านล่างซ้ายครับ จะเห็นว่าเป็น 4K downloader.exe นะครับ คลิกเลือกครับ ก็กด install นะครับ ในที่นี้เนี่ย ผมได้ทำการ install ไปแล้วนะครับ ก็เลยจะไม่ install ซ้ำนะครับ โคลสกลับไปนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมนะครับ หน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมี การดาวน์โหลดได้ทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็เป็นของ MP3 นะครับ เลือกตรงที่ Smart Mode นะครับ ตรงนี้ครับ เราเลือกจะเป็น MP4 นะครับ ในที่นี้เป็น MP4 ก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ YouTube นะครับ เข้าไปยังคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมก็จะไปที่ Channel ของผมนะครับ ก็คือของฟิสิกส์ครูโชตินะครับ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะครับ เลือกวิดีโอที่เราต้องการครับ
นะคือสิ่งที่
Copy เอา URL ครับ เลือก Copy ครับ หลังจากนั้นครับเราก็เปิด 4K Downloader นะครับ Paste Link นะครับ ก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดนะครับ สักครู่นะครับ วิดีโอก็จะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คลิกขวาครับ Show in Folder ครับ เราจะเห็นได้ว่า คลิปวิดีโอนะครับที่เราดาวน์โหลดมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้เราเปิด Camtasia ขึ้นมานะครับ เพื่อจะตัดต่อนะครับ เปิดโฟลเดอร์ ของวิดีโอเรานะครับ แล้วก็จับวิดีโอเราลงมายังที่ clip bin นะครับ หลังจากนั้นครับ โยนวิดีโอจาก clip bin ลงมาที่ไทม์ไลน์ครับ เลือกขนาดวิดีโอครับ เอาที่ใหญ่ๆนิดนึงนะครับ เอาตอนนี้เอาเป็น 1280 คูณ 720 ครับ กดโอเคครับ เลื่อนวิดีโอไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ ลองเล่นดูครับ จากสมการคลื่นครับ y เท่ากับ 10 sin pi t กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วกดลูกกลิ้งนะครับ เพื่อให้เกิดการย่อลงมาจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ คราวนี้ คลิปนี้จะพูดถึงเอฟเฟกต์นะครับ บางอย่างนะครับ ที่จะประกอบเข้ามาให้วิดีโอเรานั้นเกิด ความสมบูรณ์มากกว่าเดิมนะครับ อย่างเช่น การทำให้วิดีโอ ช้ากว่าเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือก สักช่วงหนึ่งนะครับ กด S ครับ ทำให้เกิดด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แยกออกจากกันแล้วนะครับ จะเลือกด้านหลังให้ช้ากว่าเดิมนะครับ คลิกขวาครับ Clip Speed ครับ กด Clip Speed ครับ ให้กลายเป็น 50 นะครับ กดโอเคครับ จะสังเกตได้ว่า Clip Speed ตัวนี้นะครับ มันช้าลงนะครับ แล้วก็เรากด play ดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะช้ากว่าปกตินะครับ เป็นเท่าตัวนะครับ
โอเคนะครับ ซึ่งวินาทีที่1วินาทีที่2วินา
แล้วสังเกตดูว่าเสียงนะครับ ก็จะบวมนะครับ ถ้าพอช้าลงเนี่ยเสียงจะบวมนะครับ แล้วก็มากดเลือก ที่คลิป นั้นๆนะครับ แล้วไปเลือกที่ Audio นะครับ แล้วก็เอา คลิกที่ Silent นะครับ เพื่อให้เสียงมันหายไปนะครับ ลองเล่นใหม่ครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นการ ลบเสียงออกไปนะครับ เพื่อให้เราอัดเสียงเข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเรายืดเวลาให้มันยาวออกไปนะครับ เสียงก็บวม ถ้าเราทำให้ clip speed ก็คือเร็วขึ้น เสียงก็จะเล็กแหลมไปนะครับ เราก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเสียงอัดเข้าไปใหม่นะครับ ให้เรามาที่จุดเริ่มต้นของคลิปนะครับ แล้วเราไปเลือกเอาการอัดคลิปเสียงนะครับ ก็คือ ให้เราเลือกที่ไว้ narration นะครับ เพื่อจะทำการอัดเสียงนะครับ กด start นะครับ คลื่นผ่านมาที่ 3 วินาที แล้วก็มาที่ 4 วินาทีนะครับ คราวนี้เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นวินาทีที่ 1 2 3 และ 4 ต่างก็มีระยะขจัดเป็น 0 เช่นเดียวกันนะครับ พอเราอัดเสร็จนะครับ ก็ stop นะครับ เขาจะให้เราบันทึกครับเสียงนั้นๆไว้นะครับ แล้วก็บันทึกไว้นะครับ ตั้งชื่อไปนะครับ แล้วก็กด save นะครับ เสียงนั้นก็จะมาอยู่ด้านบนนะครับของคลิปเรานะครับ แล้วลอง play ดูครับ คลื่นผ่านมาที่ 3 วินาที แล้วก็มาที่ 4 วินาทีนะครับ คราวนี้เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นวินาทีที่ 1 2 3 และ 4 ต่างก็มีระยะขจัดเป็น 0 เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจากเทคนิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้กับการทำสื่อครับสำหรับการเรียนการสอนได้นะครับ ขอบคุณที่ตามนะครับ